สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้ ทุกๆวันนะครับกับรายการที่มีสาระที่จะนำสาระความรู้มาพูดคุย กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ประเด็นต่อเนื่องจากการไลฟ์สดเมื่อคืน มีคนมาถามค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าหกสิบงวด มีเกณฑ์เงื่อนไข เบื้องต้นอย่างไรบ้าง ต้องขอทำความเข้าใจแบบนี้ก่อน เบื้องต้น เงินบำนาญชราภาพ ล่วงหน้าหกสิบงวด ผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่ทำงานอยู่ในบริษัทอยู่ในโรงงาน มีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์เท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าหกสิบงวด สอง ผู้ประกันตนจะต้องสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน โดยผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม จะต้องสิ้นสภาพ โดยที่ฝ่ายบุคคล ได้มีการแจ้งการลาออก ตามแบบฟอร์ม หกขีดศูนย์เก้า จะแจ้งการลาออก ด้วยเหตุผลใดก็ตาม และผู้ประกันตน มาตราสามสิบเก้า ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ ขาดส่งเงินสมทบสามเดือนต่อเนื่อง กันก็ตาม ส่งเงินสมทบไม่ถึง เก้าเดือนภายในสิบสองเดือนก็ตาม จะทำให้ผู้ประกันตน มาตราสามสิบเก้าพ้นสภาพโดยอัตโนมัติ หรือผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า มีความประสงค์จะลาออก จากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าเอง สองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น ที่จะทำให้ผู้ประกันตน ได้รับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าหกสิบงวด ของกฎหมายสามขอ ขอเลือกเงินก้อนล่วงหน้าหกสิบงวดได้ และคำถามต่อมา ประเด็นสงสัยต่อมา ในกรณีที่ ผู้ประกันตน พ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะครับและอายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปีอายุยังไม่ครบ ห้าสิบห้า ปี จะ ขอเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้าได้ไหม ไม่ได้ ซึ่งเกณฑ์เงื่อนไขการขอรับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้า ก็จะเป็นเกณฑ์เงื่อนไข เหมือนกับ การขอ เงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนครั้งเดียว แล้วก็เงินบำนาญชราภาพรายเดือน ต้องมีสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น หนึ่ง จะต้องมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สอง ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้น และในกรณี ที่ขอรับเงินชราภาพล่วงหน้า หกสิบ งวดแล้ว หากผู้ประกันตนเสียชีวิตภายใน หกสิบ งวด ทายาทของผู้ประกันตน จะไม่ได้รับ เงินชราภาพตามกฎหมาย ที่มีผลประกาศบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หากผู้ประกันตนเสียชีวิต ในขณะที่ขอรับเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้า หกสิบ งวด ทายาทจะไม่ได้รับเงิน บำเหน็จเป็นก้อน และคำถามต่อมาอีก หากผู้ประกันตน มีอายุ นะครับมากกว่า การขอรับเงิน หกสิบ งวด งวดที่ หกสิบเอ็ด ยังมีอายุอยู่ ยังมีอายุยืนยาว แล้วปรากฏว่า รับเงิน งวดที่ หกสิบห้า เสียชีวิตลงภายในงวดที่ หกสิบหก จะไม่ได้รับเงิน บำเหน็จ แล้วนะครับ นะฮะ จากคำถามข้อสงสัยของใครหลายๆคน ก็น่าจะเป็นคำตอบ เรื่องของเงินบำนาญชราภาพล่วงหน้า หกสิบ เดือน หกสิบ งวด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะต้องรอให้มีการประกาศ บังคับใช้กฎหมายสามขอก่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นคำถามต่อเนื่องจากเมื่อคืนที่มีการไลฟ์สด ก็เลยมาไขข้อสงสัยให้กับท่านผู้ชมท่านฟังวันนี้ หวังว่า ท่านผู้ชมท่านฟังนะครับจะชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อให้ด้วยนะครับ เพื่อให้พี่น้องผู้ประกันตน ได้ทำความเข้าใจกันก่อนล่วงหน้า และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ